เอาคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ ฟันชัดๆฟันชัดๆนะครับ ฟันชัดๆสี่สี่ซี่ชัดๆนะ ชัดยังไงชัดยังไงชัดยังไงนี่ชัดแบบนี้เลยนะครับ ชัดแบบนี้เลย เป็นซี่ซี่เหมือนเม็ดข้าวโพดเลยนะครับ ซี่ซี่ลึกๆนะครับ ตั้งขึ้นมองไม่เห็นอ่าเราทำไงหงายปุ๊บนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่มีขีดนี้ชัดๆแบบนี้แท้เลยแท้เลยนะต้องชัดแบบนี้นะต้องชัดแบบนี้นะอ่าดูอีกจุดหนึ่งมีสองเส้นเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งต้องตะแคงนะคำพำเห็นไหม
เห็นครับ
ดูนะครับดูดีๆนะดูดีๆนะขนาดผมตะแคงยังยากเลยนี่เส้นบางๆอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมครับสองเส้นเห็นไหมเปลือกตาซ้ายนะครับซ้ายมือเรานะอ่าชัดละนี่อีกฝั่งหนึ่งเส้นเล็กๆนะครับเห็นนะอ่าเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆเห็นไหมครับเท่ากับจะมีเส้นในเปลือกตานี้เนี่ยสองเส้นเห็นไหมนิดเดียวเลยตรงนี้เลยเห็นไหมหัวมุมอ่าจำไว้นะครับเพราะว่าสองเส้นนี้เนี่ยถึงจะสึกมากหน่อยแต่ก็ยังมองเห็นเส้นนี้อยู่นะครับนะครับส่วนฟันส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเก๊ใกล้เคียงมากแต่เปลือกตาสองสองจุดนี้เนี่ยไม่เหมือนเก๊ดีที่สุดที่ผมเห็นมาก็ไม่เหมือนนะครับอ่าครับด้านหลังก็เหมือนกันด้านหลังบริเวณตรงขอบตรงนี้มีรอยปิ้นนะครับนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับถ้าเป็นบล็อกยันเล็กนะครับดูนี่ไว้นะครับขอบตรงนี้ต้องคมมากนะครับพระภูมิเทวาขมามิหังคำว่าพระนะครับตรงนี้นะครับขอบตรงนี้จะต้องเป็นชั้นและคมมากคมคมเลยเห็นไหมครับเป็นซอกเข้าไปในในร่องเลยเห็นไหมคมปึ๊กเลยอ่ะนะเห็นไหมครับตัวตัดเนี่ยฉีกครึ่งหนึ่งตัดไม่เต็มนะครับวิธีการดูง่ายๆเลยขอบตรงนี้มีขยักขยักเดียวนะครับเส้นนี้เลยนะครับแล้วก็ฉีกครึ่งหนึ่งถ้าเรียบเรียบเสมอกันหมดเลยทั้งไม่ไม่แท้นะต้องมีรอยฉีกบ้างนะเห็นไหมว่าว่าแหว่งแหว่งเห็นไหมครับนะแล้วทุกเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่ขอบตรงนี้จะต้องเป็น taper นิดนึงนะครับแล้วก็มีรอยฉีกนะครับอย่าลืมนะกดเหล็กนะนี่เห็นไหมครับมีรอยฉีกเห็นไหมเห็นไหม มีรอยฉีกนะครับ นะ อ่า ชัดเจนดีนะครับชัดเจนดีนะครับ